สมัยศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อครั้งที่ชนเผ่าอินเดียนยังท่องเที่ยวไปทั่วป่าเขาลำน้ำและท้องทุ่งราบและท้องทุ่งราบของพื้นแผ่นดินอเมริกาอันกว้างใหญ่ไพศาล เมื่อครั้งที่ควายป่าไบซันยังมีจำนวนมากมายเหมือนกลุ่มเมฆดำที่ปกคลุมทั้งท้องทุ่งและท่องเที่ยวหากินไปสุดอาณาเขตของแสงตะวันและความมืด เฮนรี่ เดวิด ทอโรถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ในคองคอร์ด แมสซาชูเซตส์ ทอโรมีนิสัยชอบท่องเที่ยวชมป่าเขาลำเนาไพรมาตั้งแต่อายุ ห้าหก ขวบ ตั้งแต่วัยเด็กตราบจนกระทั่งหนุ่มฉกรรจ์เขาได้ใช้ชีวิตคลุกคลีแนบชิดอยู่กับธรรมชาติ ได้หยั่งลึกลงไปในหัวใจของธรรมชาติ และทำให้ดวงใจของตนกับธรรมชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และด้วยเหตุนี้เองเขาจึงได้เรียนรู้ศาสตร์อันเก่าแก่และลี้ลับซึ่งดำรงอยู่คู่มากับโลก ดังเช่นที่ชาวอินเดียนได้เรียนรู้ธรรมชาติ ได้ไขขานความลี้ลับของท่านและได้เผยตนเองออก ดุจดังอาการอันเปล่าเปลือยของคู่รัก สิ่งเหล่านั้นเองคือสัจจะและกฎเกณฑ์แห่งจักรวาลซึ่งอยู่เหนือกฎเกณฑ์จารีตและแบบแผนประเพณีทั้งมวลที่มนุษย์สร้างขึ้น และตลอดชั่วชีวิตของทอโรก็ได้ดำเนินตามกฎเกณฑ์เบื้องสูงประการนั้นยิ่งกว่าที่จะกระทำตามกฎเกณฑ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น เขาได้ติดตามเสียงเรียกร้องในหัวใจของตนเองไป และเสียงนั้นได้ชักนำเขาไปสู่ลำธารป่าเขาและไพรพฤกษ์ ล่วงลึกเข้าไปสู่นามธรรมและสัจจะ เสียงนั้นได้ร้องเรียกเพรียกหาให้เขาติดตามค้นหาสิ่งที่เขารัก และรักอย่างแท้จริง ในความใฝ่ฝัน ในดวงความคิด ในนามธรรม ปรัชญาศิลปะวรรณกรรม ในการงานและวิถีชีวิต มนุษย์คือสัตว์สังคม คือเผ่าพันธุ์แห่งการเอาเยี่ยงอย่างและลอกเลียนแบบ มนุษย์มักรู้สึกกลัวที่ไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่น ทว่ามีเพียงน้อยคนเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะความกลัวภายในตนเอง ฟันฝ่าหลุดพ้นออกไปจากกรอบอันเท็จเทียมของสังคมและค้นพบกฎเกณฑ์เบื้องสูงภายในตนเอง จนสามารถสดับยินกระแสเสียงแห่งมโนธรรมเบื้องสูงนั้น มีเพียงจิตใจอันสูงส่งบางดวงเท่านั้นที่สามารถและคนเช่นนี้เอง ย่อมกลายเป็นคนแปลกหน้าของเพื่อนมนุษย์ เป็นแกะดำในสังคม แกะขาว และเพราะว่าเขาซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตนเอง ทอโรจึงเป็นแกะดำตัวนั้น เป็นคนแปลกหน้าคนนั้น ในบันทึกบทความและงานเขียนมากมายหลายชิ้นของเขาได้กล่าววิพากษ์วิจารณ์สังคมไว้อย่างชัดถ้อยชัดคำ ทั้งยังได้แสดงถึงจิตใจอันตริตรึกครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง เป็นจิตใจอันฝักใฝ่แสวงหาทางนามธรรมโดยยกให้ธรรมชาติเป็นครู เป็นครูที่ดั้งเดิมเก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุด ในแง่นี้เองที่ทำให้ทอโรดูจะคล้ายคลึงกับชนเผ่าอินเดียนยิ่งกว่าเป็นคนขาว เขาเป็นคนแดง เป็นอินเดียนทอโร เป็นลูกหลานของป่าดงพงพีและขุนเขาธารน้ำ เป็นพี่น้องกับสัตว์ป่ากับปลานกผีเสื้อและหนอนแมลง เขามีความดิบอันเป็นบุพการอยู่ในตัว แต่ทว่ามิใช่ความดิบเถื่อนอันหยาบกระด้างไร้วัฒนธรรม แต่เป็นความดิบอันละเอียดอ่อนลุ่มลึก เป็นความดิบอันเปล่าเปลือยและจริงแท้ ดิบเหมือนหิน ดิบเหมือนดิน ดิบเหมือนเปลือกไม้และตะไคร่ดิบและเขียวขจีเหมือนป่าดงพงพี ซึ่งรู้รักรู้ถนอมกลมกลืนอยู่ร่วมกับชีวิตและสรรพสิ่ง เป็นความดิบซึ่งกล่าวว่าฉันเป็นเพียงหนึ่ง มิใช่ทั้งหมด มิใช่ศูนย์กลางของจักรวาล มิใช่ผู้ครอบครองเปลี่ยนแปลงโลก ฉันต่ำต้อย ฉันเป็นเพียงหนึ่ง ซึ่งดำรงอยู่ในสายโซ่แห่งสัมพันธภาพ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้โทโรมีความสนใจในวิถีชีวิตของชนเผ่าอินเดียนเป็นอย่างยิ่ง ทั้งให้ความเคารพเทิดทูนอย่างสูง ทอโรได้กล่าวชื่นชมปรีชาญาณของชาวอินเดียนไว้ว่า ความสว่างไสวแห่งปรีชาญาณของเขา ดูคล้ายมืดมัวเคลือบคลุมก็ด้วยระยะทางอันแสนไกล ดุจดังแสงกระพริบสลัวจากดวงดาวไกลโพ้น ซึ่งงดงามเปี่ยมมนต์ขลังกว่าแสงเทียนอันวูบวาบเจิดจ้าอยู่เพียงชั่วครู่ ทั้งยังได้กล่าววิพากษ์วิจารณ์คนขาวเอาไว้ด้วยว่า พวกคนขาวพากันมาสู่ดินแดนแห่งนี้ ขาวซีดเหมือนยามรุ่งอรุณ มาพร้อมความคิดกองพะเนิน พร้อมกับสติปัญญาที่เง่อหงอยเหมือนกับถ่านเถ้าที่ถูกเขี่ยให้กลับติดคุขึ้น เป็นผู้คนที่ถือดีในสิ่งที่ตนรู้ไม่เคยใช้การคาดเดานอกจากการคำนวณ อยู่กันเป็นสังคมอย่างเหนียวแน่น เคารพนอบน้อมต่ออำนาจ เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีประสบการณ์ มีสามัญสำนึกอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ทื่อทว่าสามารถ เชื่องช้าทว่าทรหดอดทน เคร่งครัดทว่าเที่ยงตรง ไม่มีอารมณ์ขันทว่าเอาจริง เป็นพวกที่ขยันขันแข็งและทำงานหนัก ไม่หยอกล้อเล่นหัวหรือเล่นสนุก สร้างบ้านเรือนที่คงทนถาวร คนพวกนี้พากันซื้อรองเท้าและตะกร้าจากชาวอินเดียแดง ครั้นแล้วก็ซื้อผืนดินที่ชาวอินเดียนใช้ล่าสัตว์ และแล้วก็ไม่สนใจว่าบรรพบุรุษของใครจะฝังอยู่ในผืนแผ่นดินแห่งนี้บ้าง และไถคราดกระดูกของบรรพชนอินเดียนขึ้นมาสิ้น คนพวกนี้มาที่นี่พร้อมกับชื่อของเผ่าพันธุ์แซ็กซัน นอร์มัน และเซลติกโบราณ และโปรยหว่านชื่อเหล่านี้ไปสองฟากลำน้ำสายนี้ เฟลมิงแฮม ซัดเบอรี เบดฟอร์ด คาลิส บิลลีริกา เคมฟอร์ด เรียกที่นี่ว่านิวแองเจิลแลนด์ เรียกที่นั่นว่านิวเวสแซกซัน ซึ่งคนแดงพากันเรียกคนพวกนี้ว่า เยนกีส์ มิใช่แองเจิล หรืออิงลิช ซึ่งในที่สุดก็ได้รู้จักกันในนามของพวกแยงกี้ หลังจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ทอโรได้ไปเป็นครูอยู่ชั่วระยะหนึ่ง หลังจากนั้นได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านของอีเมอร์สันในปี หนึ่งแปดสี่หนึ่ง และได้มีโอกาสอ่านหนังสือในห้องสมุดของอีเมอร์สันอย่างกว้างขวาง เป็นไปได้ว่าทอโรได้มีโอกาสศึกษาปรีชาญาณจากตะวันออกอย่างลึกซึ้งจริงจังในช่วงนี้เอง ซึ่งเราจะเห็นอิทธิพลของแนวความคิดทางปรัชญาและศาสนาเหล่านี้ปรากฏอยู่ตลอดในงานทุกชิ้นของทอโร ไม่ว่าจะเป็นพระเวท อุปนิษัท ภควัทคีตา พุทธ เต๋า ขงจื๊อ อิสลาม จากอินเดีย จีน และจากดินแดนทะเลทรายแถบเปอร์เซีย รวมไปถึงเทพ